สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบค่ะ เรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สองร้อยสิบแปด เลยนะคะ หน้า สองร้อยสิบแปด ค่ะ บทที่ สิบสี่ โจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนนับที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย แสดงวิธีหาคำตอบโจทย์ปัญหาการลบจำนวนนับที่ตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งร้อย ได้ค่ะ เราไปดูที่เตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้ระบายสีนะคะในวงกลมบอกวิธีหาคำตอบและเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ เราไปดูที่ตัวอย่างกันเลยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ เตยซื้อน้ำส้มหกขวดและน้ำองุ่นหกขวด ซื้อน้ำผลไม้กี่ขวดใช่ไหมคะ ในที่นี้เป็นการบวกหรือการลบคะ สถานการณ์นี้ใช่แล้วค่ะ เป็นการบวกนั่นเองนะคะ เราก็ระบายสีลงไปในการบวกนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ การบวกก็คือหกนะคะ บวกหกเท่ากับสิบสองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สี่แก้วราคา สิบสอง บาทนะคะ สบู่ราคา แปด บาทนะคะ โจทย์บอกว่าฟางซื้อแก้วน้ำหนึ่งใบ และสบู่หนึ่งก้อนต้องจ่ายเงินกี่บาท เป็นการบวกหรือการลบคะ ใช่แล้วค่ะ การบวกนั่นเองนะคะ เราก็ระบายสีลงไปในตรงช่องในวงกลมการบวกนะคะ และสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ แก้วหนึ่งใบ สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็สบู่หนึ่งก้อน แปด บาท แล้วก็สามารถเขียนได้เป็น สิบสอง บวก แปด นั่นเองค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสอง บวก แปด เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ ตังซื้อชมพู่ สิบห้า ผล แบ่งใส่ถุง สอง ใบ ถุงแรกใส่ แปด ผล ถุงที่สองจะมีชมพู่กี่ผลนะคะ เป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบคะ ใช่แล้วค่ะ การลบนั่นเองนะคะ เราก็ระบายสีตรงการลบ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ สิบห้า ผลค่ะ แบ่งใส่ถุง สอง ใบ ถุงแรกใส่ แปด ใบก็จะเป็น สิบห้า ลบ แปด เท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะเรามาดูที่หน้าต่อไปเลยค่ะ สถานการณ์การบวกหนึ่งค่ะ ไปดูที่พัฒนาความรู้นะคะ แก้วตามีของเล่น แปด ชิ้น ขุนมีของเล่น สิบสี่ ชิ้นค่ะ แก้วตาและขุนมีของเล่นรวมกัน แปด บวก สิบสี่ ค่ะ แปด บวก สิบสี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบสอง ชิ้นนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ การบวกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ พวกเรามีของเล่น ยี่สิบสอง ชิ้น ต้นกล้าเอาของเล่นมาเพิ่มอีก ห้า ชิ้น เอามาเพิ่มอีกก็เป็นวิธีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นวิธีบวกนั่นเองนะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของเล่นทั้งหมดก็คือ รวมมีของเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง บวก ห้า ค่ะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนั่นเองค่ะ อันนี้เราเรียกว่าสถานการณ์การบวกนะคะ ต่อไปค่ะ ใบบัวมีของเล่น ยี่สิบ ชิ้น ครูมีของเล่นมากกว่าใบบัว สี่ ชิ้น สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คืออะไรคะ ครูมีของเล่นก็คือ ยี่สิบ บวก สี่ นะคะ เพราะว่ามีมากกว่าใบบัวอยู่ สี่ ชิ้นค่ะ ใบบัวมี ยี่สิบ ใช่ไหมคะ มีมากกว่าก็ต้องเป็นวิธีการบวกนั่นเองค่ะ ยี่สิบ บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ต้นกล้ามีหุ่นทหารเรือ สิบ ตัว ขุนมีหุ่นทหารเรือมากกว่าต้นกล้า ห้า ตัวนะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คืออะไรคะ ขุนมีหุ่นทหารเรือ สิบ ก็คือของต้นกล้าใช่ไหมคะ และขุนมีมากกว่าก็ต้องบวกใช่ไหมคะ บวก ห้า ค่ะ แสดงว่าขุนมีหุ่นทหารเรือ สิบห้า ตัวนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ แม่ซื้อชมพู่สีแดง สิบสาม ผล และซื้อชมพู่สีเขียว สิบเจ็ด ผล แม่ซื้อชมพู่ทั้งหมดก็เป็นวิธีอะไรคะ เป็นวิธีบวกก็คือ สิบสาม บวก เจ็ด เท่ากับ สามสิบ นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปนะคะ ตามใจชอบนักเรียนเลยนะคะ พี่เก็บไข่ไก่ได้กี่ฟองนะคะ ในที่นี้ครูต่ายเขียน ยี่สิบ ฟอง น้องเก็บไข่ไก่ได้ สิบ ฟองนะคะ ครูต่ายเขียนนะคะ พี่และน้องเก็บไข่รวมกัน เก็บไข่รวมกันก็เป็นวิธีบวกก็คือ ยี่สิบ บวก สิบ นั่นเองค่ะ ยี่สิบ บวก สิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามสิบ นั่นเองค่ะแสดงว่าพี่และน้องเก็บไข่รวมกัน ยี่สิบ บวก สิบ เท่ากับ สามสิบ ฟองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ คุณมีเงิน นักเรียนใส่กี่บาทคะ ในที่นี้คุณต่ายใส่ ห้าสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินมากกว่าขุนอยู่ ห้า บาทนะคะ ต้นกล้ามีเงิน เท่าไหร่คะ ห้าสิบ ค่ะ บวกอะไรคะ บวก ห้า คือจำนวนที่มากกว่าขุนนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ บวก ห้า เท่ากับ ห้าสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ แก้วตามีตุ๊กตาหมี คุณต่ายใส่ สิบแปด ตัว มีตุ๊กตาลิงมากกว่าตุ๊กตาหมีอยู่ เจ็ด ตัวนะคะ แก้วตามีตุ๊กตาลิงเท่าไหร่ก็คือ สิบแปด บวกจำนวนที่มากไปอีกก็คือ เจ็ด นะคะ สิบแปด บวก เจ็ด ก็นับต่อเลยค่ะ ได้เป็น ยี่สิบห้า ตัวนั่นเองค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ในที่นี้นะคะ มีโบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ นารีนะคะ มีโบติดผม สิบสอง อัน และมีกิฟติดผมเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง อัน สองแถวนะคะ ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ นั่นเองนะคะ และมีกิฟติดผม ยี่สิบ อัน นารีมีโบติดผมรวมกับกิฟรวมกันก็เป็นวิธีบวกใช่ไหมคะ คือ สิบสอง บวก ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบสอง นั่นเองค่ะ แสดงว่านารีมีโบติดผมรวมกับกิฟติดผม สามสิบสอง อันค่ะ ต่อไปค่ะมีมานะมีหนังสือนิทานนะคะ มีเท่าไหร่เอ่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะคะ มานะมีหนังสือนิทาน สามสิบห้า เล่ม วีระมีหนังสือนิทานมากกว่ามานะเท่าไหร่คะอ่าอันนี้ของวีระนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ใช่ไหมคะ เท่ากันตรงนี้นะคะ มีมากกว่าเท่าไหร่คะหนึ่ง สิบ ค่ะ มานะมี สามสิบห้า ใช่ไหมคะ วีระมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ แสดงว่ามากกว่าเท่าไหร่คะ สิบสาม เล่มนั่นเองนะคะ แสดงว่ามีวีระมีหนังสือนิทานก็คืออะไรคะ สามสิบห้า บวก สิบสาม เท่ากับ สี่สิบแปด เล่มนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ เรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกันนะคะ สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์ก็คือการบวกนะคะ เป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆทำแบบฝึกหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ